มีเห็นแล้วจ้านี่สองกอหนึ่งกอ สองกอได้แล้วสองอัน ปีนี้ขึ้นทุกปีค่ะ ตรงนี้ไม่เคยคลาด ขึ้นทุกปี บางทีก็สาม บางทีก็สอง ปีนี้มาแล้วหนึ่งอัน สองอัน เดี๋ยวจะไปดูข้างในว่ามีไหมเคยขึ้นรอบต้นนี้เลยนะคะ เนี่ย ดีจังอุ้ยดีใจ ดีใจก็ตรงนี้ตรงนู้นจะมีเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ยเดี๋ยว อยากให้มีอีก พอเขามีก็ดี เขาขึ้น นี่ค่ะมีสองกอ เดี๋ยวหานี่ ดีโชคดีจ้ะ ตรงอื่นจะมีเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนั้นไปไม่ค่อยเจอ เจอแต่ตรงนี้ทุกทีอ่ะ ไปดูกอตรงนี้ก่อนว่าจะมีไหม ขึ้นมาเปล่า เนี่ยขึ้นทุกปีค่ะเนี่ย มาดูกอตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ชอบขึ้นเหมือนกัน เดี๋ยวต้องหนี พยายามจะหนีน้ำนะคะเพราะฝนมันตกเปียกเปียกเปียก ตรงนี้จะมีไหมเอ่ย นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เคยมี แต่ปีนี้ไม่มี มีอะไรเห็ดก็ขึ้นมาเต็มเลย นี่ค่ะ อันไหนกินดีกว่ากันเนี่ยเดี๋ยวดูลูกนี้นะคล้ายๆของไทยมันแต่มันเป็น แต่พี่ไม่แน่ใจนะว่ากินดีเนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่เหนียวอ่ะ มันไม่เหนียว มันไม่เหมือนไอ้ลูกเขียวๆเนี่ยจะดีกว่าใช่ไหมที่พี่จับตรงเนี้ย พี่ว่านี่นะเนี่ย ลูกอย่างเงี้ยไม่แต่ลูกใหญ่ๆจะซื้อลูกเล็กๆไปสักลูกไม่มีลูกเล็กๆเนี่ย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย